เขาอย่าง
ยังไม่ ยังไม่มีใครเข้ามาอยู่เปิดแล้วแต่ยังไม่มีใครเข้ามา แต่เสื้อนี่สวยนะ
เนี่ยเนี่ยหลานมาเลยเนี่ย
นะ
เนี่ยแบงค์วัดดี ผู้ช่วยเขาเนี่ย
อ๋อ
มาลงมาก่อนลูกมาข้างล่าง
เนี่ยนะลูกเขาละลูกเขามา
แบงค์จอดรถก่อนเลยไปเข้ามา
มาจอดรถก่อน
แก้วรถเขาลูก
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แล้วลูกวัดดีเขา
มีรถส่วนตัว
เออรถส่วนตัว
เนี่ยรถจักรยานส่วนตัว นี่
สี่ร้อย
บินอยู่ใช่ไหม บินใช่ป่ะหนูเขาว่าเหมือนแสดงนั่งยังเลย
หกร้อย
เออดูดูออกเลยนี่
ของพี่อินเหรอคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอำเภอ ศรีประจันนะครับ ก่อนอื่นแหมมันเดี๋ยวจะตกข่าวก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่า คนใหม่นะครับคุณชัชชาติด้วยนะครับ ต่อไปนี้เราก็หวังว่านะครับกทมของเรา นะครับ จะมีการพัฒนาเกิดขึ้นนะครับผม จากปัญหามากมายนะครับที่ผ่านมา โอเคนะครับก็คือผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม เอ้ยมาขายอะไรตอนนี้ <laughs> อะไรอ่ะสามโลร้อยอ่ะ
อ่าสามโลร้อยเลย
มังคุดเหรอ
พูดแล้ว
โอ้โห นะครับบางคน ก็ผมก็ทำตามที่หลายคนบอกนะครับว่าตัดผมปัดเผ้าก็ตัดมาเรียบร้อยนะครับ วันนี้มีเคส เอ่อที่นี่นะครับเพราะว่าบ้านนี้มีคนป่วยสามคน แล้วก็ ฐานะค่อนข้างที่จะถ้าถือว่ายากจนไหมก็ ก็ยากจนนะเพราะถ้าไม่ยากจนก็คงไม่ขอไม่ขอความช่วยเหลือไป อ่ากับทางกับผมนะฮะ อืม จะมีเอ่อพ่อเขาที่ป่วยเป็นอัมอัมพาตนะครับ ตอนคือนอนไม่ได้นอนติดเตียงนอนติดที่นอนเลยครับพ่ออยู่กับพื้น แล้วก็คุณแม่ก็มือ มืองอคือมือมีนะมือไม่มี ลูกสาวก็ นั่ง คือเดินไม่ได้นะครับนั่งวีลแชร์ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับเขาก็อยู่กับหลานหลานนี่เรียนหนังสืออยู่ ประมาณมสองนะเป็นผู้ชาย คือได้เรียนคนเดียวนี่นะ แล้วคนที่อยู่ก็ป่วยคนบ้านป่วย นะครับเดี๋ยวเรา ไปคุย กับเขาดูโอเค ไปยังรถรถอะไรมังคุดอ่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
ฮะ
แอมเขาบอกให้ไปแล้ว
บอกให้ไปแล้ว
เฮ้ยกล้วยอะไรวะเนี่ยแขวนอยู่นะ
นะ
กล้วยอะไรแขวนอยู่ในครัว
กล้วยที่ ลุงกินจ้ะ
กล้วยอะไร
กล้วยกล้วยน้ำว้า
น้ำว้ากล้วยน้ำว้าข้าว
กล้วยน้ำว้า
ข้าวกินมาเลย
อ๋อลุงก็จะกินตลอดเลยเหรอ
จ้ะ
กิน
นี่คือ
แม่
จ้า
แม่เนี่ยแม่เป็นไรแม่เป็นตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
จ้าเป็นจังมันกำเนิดจังจ้าไม่ใช่กำเนิดแม่ก็ว่าไฟไหม้
กำเนิด อ๋อไฟไหม้นี่ต้องตัดนี่คือต้องตัดด้วนไปเลย
ไม่ได้ตัดแต่นิ้วยังอยู่แต่นี้มันงอ
อ๋อนิ้วยังอยู่งอไว้ได้เพราะมันมันเอ็นฮะ
มันงอเข้าไป จ้ะ
ไฟไหม้แต่ตอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
กำลังคานได้มั้ง
กำลังคานด้วย
คานเข้าไฟ
อ้าวทำไมไปคานเข้าไฟ
กองไฟ
ฮะ
เมื่อก่อนเขา ไอ้นั่งขึ้นไฟหน้าหน้าว่าเขานอนข้างล่างอะไรเงี้ย
อ๋อนอนนอนผิงไฟ
จะ
ตอนเด็กๆก็ไม่รู้อะเนาะ
ไม่รู้เรื่องแล้ว
ก็เอามือตะข่ายเข้าไป
จะ
แล้วโอ้โหแล้วใครก็ดึงออกมา
ก็คงเป็นแม่เนี่ย
อ๋อนิ้วนี่ก็คืองอไม่ได้เอ็นเนี่ยเอ็นสองนิ้วติดนี่เลย
นี่เขาต้องนิ้วจะ จะ
อันนี้คือหายไปเลย
นั่นแหละบ้านเขาหมดสามคนเลย
หาย ขุด
อืม
มีหลานคนเดียว
ข้างบนก็อยู่ได้ที่ไหนแล้วพวกกินหมดต้องอยู่ข้างล่าง
บวก ไล่ไปบวกมันกินทำไม
ไม่
แม่ผมอยู่ตรงไหน
ได้ขึ้นบนนู่นลอดข้างล่างนั้นก็หักหมดแล้ว
โอ้ อ๋อรอดพังหมดแล้ว
นั้น พังหมดแล้ว
นั่นก็คือแค่ถ่ายอันเดียวที่จามขงตามขามีไหมไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนจ้ะ
โดนเฉพาะมืออย่างนี้
มืออย่างเดียวตัวไม่โดน
คราวนี้ผ่านมาแล้วประมาณนี้อายุเท่าไหร่แล้วป้า
แค่สิบสี่จ้ะ
ผ่านมาเจ็ดสิบกว่าปีนะครับก็ถือว่าใช้ชีวิตมาแบบโอ้โห
จ้ะ อย่างนี้แหละอยู่
ทรหดอดทนมากเลยเนาะ
จ้ะ
แล้วโตขึ้นมาทำอะไรได้มั่งไหมอย่างเงี้ย
ก็พอช่วยในครอบครัวพอได้มั่งอ่ะ
พอได้มั่งอะเนาะอืม
จะ
แล้วนี่แฟนเหรอ
จะน่ะแฟนฉัน
แล้วป่วยนานหรือยังอ่ะ
เมื่อเดือนกุมภาตั้งตั้งเดือน
ที่ผ่านมาเนี่ยนะกุมภามีนาไหมเป็นไรนั่นเป็นไร
กลางเดือนกุมภาที่แล้วนี่แหละ เพราะว่าความดันสูงไง
หรอ
เป็นเลยฮิตไฟแตก
เลือดโลหิตแตก
เป็นโลหิตแต่นี่คือเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาต
จะ
เป็นไปเลย
คือกระดูกกระดิกอะไรไม่ได้เลยเหรอ
เป็นเลย เป็นแถบเดียวเลย
เป็นแทบเดียวแทบ
แถบเดียว
แถบขวานี้
แทบเนี้ย
อายุเท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบเอ็ดจ้ะ
ว่าเป็นน้องเราอีกเหรอ
จ้ะน้อง
อื
อื
ม
ม
เป็นน้อง
แหม
อืม
แสดงว่า
ไปดึงมาหรือเปล่าไปดึงมาหรือเปล่า
อะ
ใช้มือดึงมาใช่ไหม
ดึงมา ดึงมาก็ไม่มาต้องเสก
เย้
เสกเอามา
ได้ครับอารมณ์ดีเสร็จมาเดี๋ยวเดี๋ยว ยายจะนั่งอย่างนี้ตลอดใช่ไหม
นั่งอยู่ตรงเนี้ย
จะไปไปไหนเลย วันหนึ่งก็อยู่อย่างเงี้ย
ก็อยู่เนี้ย
ไปตกเบ็ด
ตกปลามั่งอะไรมั่ง
ตกปลามั่งอะไรได้ไหมตกปลาได้บ้างไหม
ได้ต้องตัวสิ
เหรอแล้วเห็นมีปลาช่งปลาช่อนเยอะแยะมันไม่ได้เหรอ
ที่ไหนอ่ะ
เนี่ยข้างหน้าบ่อเนี่ย
มันไม่กิน
ไม่กินหรอกค่ะ
ไม่กินเหรอ
จ้ะ
เขา
มันไม่ทอดแหทอดแหเป็นไหม
ไม่เป็นไม่เป็น หยิบไม่ถูกเลย
เห็นไม่ถูกเลย
หยิบไม่ถูก
นี่กินหมากตลอดนะ
ตั้งแต่เล็กมาแล้ว
เหรอ
จะ
ฟันอยู่ครบแต่
อยู่ครบ
ฟันขาวดีเนาะ
ข้าวที่ไหนอีกแล้ว
เดี๋ยวเราคุยกับตา ตาน่าจะตื่นแล้ว
นั่นพูดได้มั่งแต่รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง
ไม่รู้เรื่อง
เดี๋ยวขออนุญาตถอนเท้าได้ไหม
ได้ไม่ถอดก็ได้ไม่ถอดก็ได้
ไม่ไม่ต้องถอดก็ได้เข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องถอดก็ได้
เออ
ก็ไปฟื้นปูนนะเนาะ
จ้า
จะเข้าได้เลย
ก็ได้เนาะขออนุญาตนะ
จ้าจ้าจ้า
เข้าได้เลยพี่ปิน
โอ้ยเดี๋ยวไม่กล้าหรอกเพราะว่าเห็นก็ถอดรองเท้ามาอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับ อันนี้คือ
ลูกสาวเขาล่ะ
จ้าคนเล็ก
ลูกสาวตา
ย่าลูกสาวเขาเล็กเขา
อืม อายุเท่าไหร่นะ
สามสี่ค่ะ
ตาอายุเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเอ็ด
อ๋อ ก็โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวคุยคุยกันเนี่ยนั่นคือป่วยเหมือนกัน
ป่วยติดเตียงเหมือนกัน
นี่ตา สวัสดีครับ แม่ มือนี้ยกไม่ได้ใช่ไหมไม่เป็นไร ยกไม่ได้ไม่เป็นไร โอ้โหยุงก็เยอะ ยุงก็กัด ทำไมไม่อืมเอาไว้งี้เพราะ
ใช้เลยนะ
ยากันยุง
ว่า
ยากันยุง
ขาอย่างนี้มันเป็นพื้นปูนนะ
ค่ะ
จ้ะ
พอสีมากๆมันจะเป็นแผลแล้วมันจะเป็นแผลกดทับ
มันเป็นเหมือนกันแต่ใส่ยาข้าง
เป็น
โอ้ยยุง
ล่างมี
ไม่เอาไอ้ที่กันยุงมา
กลางคืน
เขาใช้พัดลมค่ะกลางกลางคืนจุดแต่กลาง
สูบจากกลางคืน
อ๋อ
คืนค่ะ กลางวัน
ไม่ต้องเอาใช้ที่เนี่ยที่บีบแล้วก็เช็ด ตามขาแกไอ้
อ๋อไอ้นั่นน่ะเหรอคะนะ
พวกยากอย ตอตอคอพอยอ อืมเนี่ยยุงเยอะเลยตอมเป็นไงบ้างครับลุง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นอะไรเดินได้ไหม
ไม่ได้
อ่าแล้วบอกไม่เป็นไรได้ไงเดินไม่ได้ก็ต้องต้องเดินไม่ได้
เดินไม่ได้ไม่เป็นไร
ก็คือ เป็นอัมพฤกษ์ข้างหนึ่งข้างข้างซ้าย แต่พลิกตัวได้ไหมอ่าไหนลองพลิกตัวนี้ลุง พลิกตัวไปทางนู้นนี่ พลิกได้ไหม ไม่ได้
จับ จับพลิกไป
อ๋อต้องจับพลิก นั่งได้ไหม
ไม่ได้
นั่งก็ไม่ได้
ไม่ได้
ได้ ได้ไม่ได้
ไม่ได้เลย รำคาญไม่เบื่อไหม เราไปหาหมอบ้างไหม
ไม่มี
หมอนัดวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนที่ถึงเนี่ย
อ่าแล้วหมอนัดไปแล้วไปทำอะไรกายภาพ
ไปกายภาพหยุดแล้วแล้วแต่ไปเช็คเลือดค่ะ
ไม่ไม่อยู่บ้านเราต้องกายภาพให้ให้ให้พ่อด้วย
ก็ทำเหมือนกัน
ทำไม่ได้ทำหนูไม่ได้อยู่
อืมต้องทำ
ทำ
หนูไปทำงาน
อ่าหนูทำงานอะไร
หนูทำงานก่อสร้างค่ะ
หรอเพราะต้องต้องเนี่ยยืดขา แล้วก็
แล้วบอกว่า ไม่ไม่
พูดไม่รู้ค่อยรู้เรื่อง
ไม่เป็นไร
ลิ้นแข็ง
อ๋อ
นี่คือผลได้นะ
พอได้
ได้
แล้วจะแล้วคือนอนไหนนอนนี่เหรอ
จะ ไม่ได้กางมุ้งจุดยากระยุง
อ่ะไม่กางมุ้งให้เขาอ่ะ
ฉีกหมด
ฉีกหมดเขาดึงแล้วเขาฉีกหมด
ทำไมอ่ะ
ดึงมันมาฉีกหมด
ไม่ชอบกางมุ้ง
ไม่ชอบ
ไม่ชอบกางมุ้งเหรอ ถ้างั้นไม่การยากันยุงไม่อยู่เราต้องทาไอ้พวกอกย รู้ป่ะ เดี๋ยวทากยงกยเนี่ยเพราะมันยุงมันกัดแล้วมันโอ้โห ยุงกัดฮะ แล้วทำไมไม่ชอบห่มขาเพราะห่ม หรือว่า
ร้อนมั้ง
ร้อนอืม ยุงมันชอบมากัดตามตามที่เราไม่สามารถห่มได้เนาะ
ร้อนนะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วรู้ไหม
วันนี้เด็กๆๆ
อือฮึ
ฮะ
อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้รู้ไหม
ฮะ
อ่า อายุอายุเท่าไหร่ละ
อ๋ออายุ อ่าเจ็ดละ
เจ็ดสิบ
ครับ
เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดเจ็ดเลย เจ็ดเจ็ด
เอ็ด
พูดไม่ชัด
เจ็ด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 
อ๋อเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เออ เขารู้แต่พูดไม่ชัด
อ๋อแต่พูดไม่ชัด
จ้ะ
แล้วเวลา
นั่นนะเขาเป็นพี่คนนี้
คนไหน
โน่นคนโน้นคนโต
คนผู้ชายในห้องนะเขาเป็นพี่ชายคนนี้
เป็นผู้ชายคนนี้
เป็นพี่ชายของคนนี้คนที่นั่ง
แต่นั้นไม่ป่วย
อันนั้นไม่ป่วย
อ๋อ คนนี้เป็นน้อง
คนนู้นน่ะเป็นน้องคนน้องน่ะนั่งน่ะน้องเขา
โน้นน้อง คนที่เขาแยกไปแล้วก็เลิกคนนี้แหละ
อะไรเดี๋ยวก่อนคนนี้ เป็น
น้องน้องคนโน้น
น้องคนในห้องโน่นนั่นน่ะพี่ชายเขา
อ๋อ ถ้าพี่ชายเขาก็ลูกของคนนี้
เออ เออ
อ๋อ อ่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปคุยตอนนั้นตอนนี้ก็รู้ว่าเป็นป่วยนะครับคือป่วย
มันเล่นมันเล่นเขาจะเล่น
เห็นเรื่องนั้นเขามีกิจกรรมทำด้วยนี่เดี๋ยวลองไปดูเดี๋ยวผมมานะ เดี๋ยวนั่งรถมาเดี๋ยวนั่งรถมาไกลมากนะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินมา ขอโทษนะตานะ นั่งบนเตียงได้ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ นั่งถูกนี่คือเป็นลูกสาวของ คนนั้นชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องตู่
หืม
ตู่
น้องโต อายุสามสิบสี่
ค่ะ
ป่วยอย่างนี้มากี่กี่กี่
สิบกว่าปีอะค่ะ
สิบกว่าปีเป็นเพราะอะไรอะ
เป็นเนื้องอกที่ไขสันหลังค่ะ
เนื้องอกที่ไขสันหลัง
ผ่าห้าครั้งค่ะ
ผ่าไปแล้วห้าครั้ง
มันจำได้เลย
อันนี้เราคือเดินไม่ได้
เดินไม่ได้ค่ะ
สิบกว่าปีเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ เท่าอายุ ลูกหนูเลยค่ะ
นั่นแหละ
หนูมีลูกด้วย
ค่ะคนโน้นนะคะ
อ๋อนั่นคือลูกเรา
โลก
ค่ะ
อายุเท่าไหร่สิบสาม
สิบสามสิบสี่
เราป่วยตอนนั้นเลย
ค่ะเขา
แล้วแฟนไปไหนแฟนเรา
ตอนนั้นยังอยู่ แล้วเขาก็อยู่ในท้องหนูเลย
มา
กำลังอยู่ในท้องตอนนั้น
มันชื่ออะไรเนี่ย
ตอนแรกอะเดินได้
ดูมานั่งบ้านฝางมาเนี่ยเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย
ท้องเขาแต่ว่าไม่รู้
ไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรเจ๊เนี่ย
ลูกชื่ออะไร
ชื่อแบงค์ค่ะ
แบงค์แบงค์อันนี้ดิ
เว้ย มานี่
นี่ลูกลูกชายของ น้องชื่ออะไรนะน้องตู่
เว้ยมา
นี่น้องแบงค์นี่นะอายุเท่าไหร่ละ
สิบสี่
จะเข้าบ้านนะ
อายุสิบสี่
ไม่เอาเข้า
นี่น้องแบงค์นะนี่คือ
เขาเล่น
กล้วย
ลูกชายนี่ตอนนั้นที่เราป่วยคือลูกยังอยู่ในท้องเรา
กล้วย กล้วย
ใช่ค่ะ แล้วล้ม
มาเร็ว มาเดินหน้ากันหน่อยเร็ว
ล้มอยู่ข้างบ้านพี่ชายค่ะ
เราล้มใช่ไหม
ใช่
มาสิ
แล้ว
แล้วก็ป่วยแต่นั้นมา
แล้วก็ แล้วก็เดินไม่ได้เลยค่ะตอนนั้นเพิ่งผ่าตัดมาใหม่ๆอ่ะ ประมาณสักเดือนได้
อ่าแล้วแฟนเราไปไหน
ทำงานค่ะตอนนั้น
แล้วตอนนี้
เลิกไปแล้วค่ะ
เลิกกันเพราะว่าเราป่วยอย่างเงี้ย
ใช่
อุบัติเหตุมากี่ปีแล้วเขาถึงไป
อืมประมาณสองสามปี
สองสามปีตอนนั้นลูกเราคลอดแล้ว
มากแล้วค่ะ
ตอนนั้นเราเลี้ยงลูกได้ไหมตอนคลอดมาแล้ว
อ่าเขาเพิ่งอ๋อเลิกกับหนูประมาณปีหกสอง
ปีหกสอง
หกร่องอะไรเข้าไป
อ๋อเพิ่งเลิกตอนนี้หกหกห้าก็มาเลิกไม่กี่ปีลูกก็
ค่ะ
เข้าไปหกร่อง
ก็ช่วยกันเลี้ยงลูกกันมา ตอนนั้นเราเป็นไงรู้สึก รู้ว่ามีลูกอยู่ในท้องด้วยแล้วต้องตัวเองต้องมาเป็นอย่างนี้ด้วยตอนนั้นคิดว่าลูกจะรอดด้วยไหม
ตอนนั้นก็ พูดไม่ออกเลย
พูดไม่ออกเลย แล้ว หมอเขาว่าไงวินิจฉัยแล้ว
ก็คือต้องให้ลูกออกก่อนแล้วก็ค่อยผ่าตัด
ตอน ผ่าลูกออกหรือว่า
ให้รอคลอดเลย
คลอดออกมาเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผ่าไม่มีอะไร
ค่ะ
เสร็จแล้วถึงมารักษา แล้วรักษาไม่ได้เหรอ
กายภาพ กายภาพ
อ่ะเดี๋ยวต้องแบงค์เดี๋ยวแบงค์นั่งนั่งตอนนั้นก่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้พี่ตาแล้วตอนนี้คือขาของเราเนี่ยเป็นยังไงมันยืดไม่ได้หรือว่ายังไงยืดได้ไหม
ยืดได้แต่ว่ามันมันแข็งแข็งนะคะ
ไหนลองยืดขาให้พี่ดูหน่อยดิ อ๋อเราต้องจับอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่มีกำลังถอยหลัง
ยืด
ไม่มีกำลัง
โอ๊ย
อ๋
ข้าเลย
อ
นะ
คือ มันรีบไม่มีกำลังด้วย
ใช่
ทำอะไรไม่มีกำลัง อ๋อขาคนนี้พอเราไม่ออกกำลังกายมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ
ใช่
ก็คือเราจะมีวีลแชร์อยู่ตัวหนึ่ง
ลูกหัวเองลูกหัวไหน
ใช่ค่ะ
คราวนี้เราวีลแชร์นี้เราก็สามารถที่จะไปนู่นไปนี่ได้ ทำข้างบนนี้เราทำอะไรได้หมดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
กินข้าวเองหุงข้าวทำนู่นทำนี่ได้แต่ข้างล่างนี่ไม่ได้
ไม่ได้
จะแค่แค่ขาไป ใช่ไหม
แล้วก็จะมีการทรงตัวที่ไม่สามารถทรงตัวได้ค่ะคือต้อง เท้าหมอนหรือว่าเท้าที่นอน
อ๋อถ้าไม่มีอะไรด้วยหงายท้อง
ใช่ค่ะ
แวะ แวะ
นี่เวลาเข้าห้องน้ำเราเข้าได้
ก็เข้าตรงนี้
ตรงนี้เหรอที่ของเรา
ค่ะ ค่ะ
อาบน้ำก็อยู่ตรงนี้
ค่ะ
อืม
อ่ะ เริ่มมาใกล้แล้ว อ่ะไว้
ทุกวันเราต้องทำอย่างนี้
ใช่ค่ะ
เราเห็นอยู่นะครับเพื่อนๆครับนี่คืออะไรนะ
อันนี้คือบินที่ที่เขามาให้ทำ
ทำอะไรอะไรยังไง
อ่าไว้ติด
เริ่มมาใกล้
พวงมาลัยอะค่ะ
ติดพวงมาลัยอย่างนี้รับจ้างเขารับจ้างเขาทำหรือว่าเราทำเอง
อันนี้เขามาให้ทำค่ะเคยมาจ้าง
ยังไง
เริ่มมาใกล้แล้ว
ทำ
ยังไงร้อย
ร้อยอันสิบบาท
เริ่มมาใกล้แล้วครับนี่ครับ
ร้อยอัน
ตอนแรกก็เห่าอยู่ตรงมุมเฉยๆ
สิบบาท
ร้อยอันสิบบาท
ตอนนี้มาใกล้ได้แล้ว
ค่ะ
เรามาต่างถิ่นมาต่างถิ่น นี่
ร้อยอันสิบบาท
ค่ะ
โหวันได้วันได้เท่าไหร่
ก็ประมาณเจ็ดแปดสิบบาท
วันละเจ็ดสิบแปดสิบบาท นั่งทำอยู่เงี้ย
ค่ะ ทั้งวัน
ทั้งวัน เราอย่างนี้เราได้เงินค่าคนพิการยัง
ก็ได้ค่ะได้
ได้คุณแม่ได้ไหม
ได้ค่ะ
คุณแม่คุณพ่อคุณพ่อยังไม่ได้
คุณพ่อก็ทำแล้ว
ได้แต่บัตรเอ่อคนชรา
ได้ค่ะบัตรคนพิการก็ทำแล้วค่ะ
ทำแล้วอืม ก็รายได้ทั้งหมดมาก็มาจากเงินเดือนที่เราได้จาก คนพิการ
ใช่ค่ะ
พ่อแม่แม่ก็ได้เงินคนชราและพิการด้วยนะ
ใช่ค่ะ
พอไหม
<laughs> ก็ต้องประหยัดประหยัด
ใช้ประหยัดประหยัดใช่ไหมเห็นบอกว่าจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแค่แพมเพิร์สใช่ไหม
เพิ่ม
แพมเพิร์สแล้วก็ ลูกเราก็เรียนอยู่
ใช่ค่ะ
คุณพ่อต้องมาป่วยด้วยเราก็ป่วยด้วย อืม คุณแม่ก็พิการมาตั้งแต่ เล็กๆนะฮะแต่คุณแม่ก็ ก็ถือว่าสู้ชีวิตเลี้ยงลูกมาลูกเราเรามีกันสองสามคนใช่ไหม พี่ชายคนนี้คนโตตรงนู้นใช่ไหม
ค่ะ
พี่ชายทำอะไร
พี่ชายตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วค่ะเขาเป็นความดันแล้วก็โรคหัวใจค่ะ
ป่วยอีก
ค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรด้วย
ไม่ได้ทำ คือเขาจะทำอะไรไม่ค่อยได้มากค่ะเขาจะเหนื่อย ทำงานหนักไม่ได้
เป็นไงครอบครัวเราสงสาร นะ
นี่หนูดีใจมากเลยค่ะคนบินมา
อืม
เราเคยโพสต์ไปนานมากแล้วค่ะแต่ว่าแล้วก็เงียบก็หนูก็เงียบ เขาไม่เห็นมีใครติดต่อหนูก็เลยไม่ได้โพสต์ต่อแล้วก็ มาตัดสินใจโพสต์อีก
อืม
เพราะเสียง
ไม่มีใครช่วยเหลือเราเลยตอนนี้นะ
ค่ะ
ทำไมคิดไหมทำไมครอบครัวมันต้องมาเจอปัญหาอย่างนี้
คิดค่ะ
แล้วเรารู้ไหมมันเกิดจากอะไร
น่าจะเวรกรรมมั้งค่ะ
ท้อไหม
เพราะเหมือนกันค่ะ
กำลังใจเรามายังไงกำลังใจเรามีไหมตอนนี้
ก็ยังมีแม่อยู่ยังมีลูกอยู่ พ่อก็ยังอยู่ ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะ
ค่ะ
มันไม่เต็มที่แต่เราก็เห็นเห็นความขยันเนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยวันเจ็ดสิบแปดสิบบาทร้อยหนึ่งก็
ก็ดีกว่ายังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหม ตอนเนี้ยปัญหาเราแล้วตอนเนี้ย เราอยากได้อะไรกับกับกับครอบครัวเรา
ก็หนูอยากได้แพมเพิร์สแล้วก็ทุนทรัพย์ ใช้จ่ายในแต่ละวันค่ะ
แพมเพิร์สนะแพมเพิร์สกับทุนทรัพย์อืมอืม ก็ได้เห็นแล้วนะว่าทั้งพ่อ แม่ก็ ก็ป่วยป่วย พี่ชายก็เป็นความดันอีกเป็นนู่นนี่เป็นนี่ แล้วเมื่อกี้ใครนะน้องเป็นเป็นใครนะผู้หญิงเมื่อกี้
พี่สะใภ้ค่ะ
พี่สบายคือเป็นเป็นแฟนของของพี่เรา
ใช่ค่ะ
นั่นก็ต้องไปทำงานก่อสร้าง
ใช่ค่ะ
เพื่อจะเอาเงินมาจุนเจือให้กับครอบครัว ลูกชายเราก็ต้องส่งเรียนอีกนะครับเพราะฉะนั้น หลายอย่างที่มันเกิดขึ้นกับปัญหาในครอบครัวบ้านหลังนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งหนึ่งก็คือความต้องการในการช่วยเหลือของสังคม ถ้าสังคมเรา เอ่อไม่มาดูแลกัน นะครับคนที่ที่สามารถที่จะดูแลได้ ต่างพากันนิ่งเฉยต่างพากันไม่สนใจนะครับ ความสมดุล นะครับของสังคมเนี่ยมันก็คงจะ คนรวยก็รวยกันไปนะครับเพราะฉะนั้นคนรวยถ้าหันมามองคนจนแล้วก็มอบ สิ่งดีๆให้ ษาเขาไม่ดี นะครับ เขาต้องการเงินมาเยียวยา ทั้งแม่ทั้งพ่อดูความอยู่คนละมุมบ้านนี้น้องก็อยู่มุมหนึ่ง พ่อก็นอนอยู่นั่นอีกมุมหนึ่งแม่ก็นอนอยู่อีกมุมหนึ่งเคี้ยวหมากไป ส่วนลูกก็เช้าก็ออกไปเรียนนะครับกลับมาก็คงช่วยงานบ้านได้เล็กๆน้อยๆนะครับ อ่ะโอเค แล้วหนูมีเลขที่บัญชีอะไรไหม
อืม
มีใช่ไหม อ่ะทำไมอ่ะเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวพี่จะโอนเข้าบัญชีของหนูแล้วส่วนเราไปเบิกเงินนี่ใครไปเบิกให้
ก็แม่ไปได้ค่ะพี่สะใภ้ก็ไปได้
เหรอ เดี๋ยวของพี่บินช่วยหนูสองหมื่นบาทนะ นะได้
อืม
ก็ เดี๋ยวไว้ใช้จ่าย ในสิ่งที่มันจำเป็นที่หนูอยากจะไปซื้อนู่นซื้อนี่เดี๋ยวมีแฟนๆหน้าแฟนเพจนะ ลงเลขที่บัญชีให้หนูไว้เขาอาจจะช่วยแต่เงินเนี่ยอยากให้หนูเก็บเอาไว้นะ ใช้ในเวลาจำเป็นจริงๆ เผื่อใครเจ็บใครได้ป่วยต้องจำเป็นต้องไปหาหมอ แล้วก็แพมเพิร์สที่ต้องซื้อ นะ โอเค ก็ขอให้มีกำลังใจในการต่อสู้ต่อไป อย่าท้อ เราท้อเมื่อไหร่นะ ทุกคนในครอบครัวคงแบบ ไม่มีกำลังใจนะอย่างน้อยพี่เป็นกำลังใจให้คนหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆหน้าแฟนเพจพี่บินนะเป็นกำลังใจให้ โอเค เดี๋ยวเลขที่บัญชีไว้ด้วย
ยอดถ่ายไว้ยัง โอเค
โอเค ทีนั้นไม่มาไม่ใครถ่ายภาพภาพนิ่งเดี๋ยวไปลงภาพให้เขาหน่อยจะได้ลงชื่อบัญชี
ถ่ายครับแปะถ่าย
ถ่ายไว้แล้วใช่ไหมโอเค
อ๋อสจแป๊ะถ่ายเอง
โอเคครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ ที่เรามาที่ศรีประจันในวันนี้ก็ถือว่าเราได้ช่วยเหลือครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่ง ต้องใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวกันประมาณถึงเจ็ดคนเลยใช่ไหม
สี่
หนึ่งสองสามสี่ พี่ชายเราอีกห้าแล้วก็น้องสะใภ้อีกหกเป็นหกคน นะครับที่ต้อง เขาเรียกว่า สาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มันมีรายรายจ่าย นี่บ้านเราเองใช่ไหม
ค่ะ
ก็ถือว่าไม่มีค่าเช่าแต่ค่าน้ำค่าไฟข้างบนนี้บอกปวกกินหมดเลย
ค่ะอาน้ำไม้ตรงนั้นหัก
อยู่ หักด้วยนะคือไม่คืออยู่ไม่ได้
ค่ะ
อยู่ไม่ได้
แม่ก็กลัวแบบไม่กล้าอยู่
เพราะว่าเพราะว่าเนี่ยไม้คานนั้นหักนะหักอยู่นะนะนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
อันนี้ก็ปลวกกินนะคะ
อะไรนะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่ทั้งหมดเลยทั้งแถบเลยนะ
ใช่
นี่หนูนอนต้องระวังนะเนี่ย ไม่รู้จะถล่มมาเมื่อไหร่
เอาแล้วข้างบนข้างบน
ปวกหมดเลยนะ
อยู่ไม่ได้แล้ว
หนูก็ยังเสียวหัก
อืมเดี๋ยวเกิดว่าเพื่อนๆครับเอ่อ
นี่เอ็น
ถ้าเอาเงินบริจาคเข้ามาได้เยอะๆหน่อยก็หนูก็ลองให้เขาช่างมาดูแล้วกันเนาะ แล้วก็ให้เขาซ่อมอันไหนที่มันนั่นเราก็รื้อออกหนูก็ย้ายมาอยู่ทางนี้ก่อนตอนนี้ซ่อมนี้เสร็จก็มาอยู่เหมือนเดิมนะ แล้วปกติแล้วห้องน้ำอยู่เนี่ยหนูเข้าไปได้ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะมันมีคันกั้นนะคะ
เหรอเอาแล้วอยู่อย่างนี้หนูจะเราไม่ไม่เห็นเหรอเราหนูทำมันจะปิดผ้าเหรอ
มีม่านนะคะม่านอันนี้
อ๋อปิดทั้งหมดแล้วไม่มีใครเห็นเราใช่ไหมอ๋อโอเค โอเคครับเพื่อนๆครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
โหหมด
ยังไงก็ช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับน้องตู่นะครับ
หมดตั้งนานแล้ววาย
ซึ่งต้องดูแลลูก นะครับแล้วก็พ่อแม่ที่ป่วยนะครับผม
ไอ้ไอ้ไอ้
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
อันวังทองดำ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้ในวันนี้ แล้วก็เดี๋ยว
เจ้าเสวยด้วยสองต้น
เจอกันใน เคสหน้านะครับว่าจะเป็นใครที่เราจะไปไปไปเยี่ยมไปดูแลกันนะครับโอเค ขอบคุณมากทุกกำลังใจนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เดี๋ยวพี่โอนมาให้ เดี๋ยวเข้าบัญชีแล้วโอนเลยตอนนี้
ขอบัญชีไหน
โอเค